กราบสวัสดีนะครับพบกับผมไม่ได้ช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินมะม่วงน้ำกันครับ มะม่วงเบา ภาคใต้เรียกมะม่วงเบา แต่ราคาไม่เบานะครับผมบอกให้ โอ้น่าสิคนอีสานบ้านเขามาปลูกมะม่วงขายอยู่นี่เนาะคือสิดีว่ะ นะ ม่วงเบา โลละร้อย เห็นไหมครับแพงบ่จะว่า แพงก็มะม่วงไอ้ น้ำดอกไม้เขียวเสวงเสวยอหย่างบ้านเขาอีกเลยเนาะ บ้านเฮาโลสามสิบบาทสี่สิบบาทน้ำดอกไม้ ส่งออกต่างประเทศ อันนี้ขายในต่างขายในประเทศครับ โลละร้อย มาครับกินน้ำกันมะม่วงเบากับพริกน้ำปลาหวานนี่ บ่มีปลาร้า ก็เลยได้กินน้ำปลาหวาน นี่แหละ มะม่วงเบา แต่ความเปรี้ยวก็ไม่เบาเหมือนกัน โอ้ สุดยอด เนยสุกมันแล้วก็ซ้ำนี่แหละครับมันบ่ใหญ่แล้ว นี่นะ เขาเลยเรียกว่ามะม่วงเบา เบาก็คือน้อยนั่นนะ มะม่วงน้อยนั่น บางคนว่ามันคือมะม่วงปลามันบ่คือมะม่วงปลาเดี๋ยวมะม่วงปลามันมีกลิ่นเฉพาะมันเนาะอันนี้มันคือมะม่วง มะม่วงไอ้น้อยบ้านเฮาเห็นไหมมะม่วงม่วงเขียวม่วงหยังเอิ้นเนี่ย แต่ว่าลักษณะลูกมันบ่คือกัน แต่มันอีกอย่างมะม่วงเบาเนี่ย มันออกลูกตลอดปีอะออกลูกบัดปีบัดชาติออกนั่นแหละ คลิปนี้มาแบบยั่วทำลายด้วย สมคักอีหลี ถึงต้องกินกับน้ำปลาหวานไงเพราะมันสมคัก <coughs> อ่า อืม อืม เออ เคยได้ยินไหมครับคำว่าส้มแข้ว ส้มแข้วเป็นยังไงเคยได้ยินบ่ <laughs> มาครับมา มาส้มแข้วนำกันครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ อืม โอ้ สุดยอดมากเลยซาร่า ส้มๆมาเจอหวานๆ ตัดกันดีอยู่ อื้อหือ อ๋อ สองวะสองวะ อืม เอานะ อืมไหวครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องจบไว้แค่นี้กันขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์และขอบคุณทุกใจขอบคุณทุกการรับชม จงพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ